สวัสดีครับผมมาสเตอร์ครับวันนี้มาสเตอร์จะมาส่องคอร์สสอนเขียน Flutter กับมาสเตอร์อึ่งครับสอนกันแบบตัวต่อตัวหรือตัวต่อทีม ตามหัวข้อที่ต้องการ วันนี้ลูกค้าต้องการทำแอปพลิเคชันซื้อขายออนไลน์ครับจะมีผู้ซื้อผู้ขาย อันนี้ในส่วนของผู้ขายครับก็คือจะทำ Notification เมื่อไหร่ก็ตามถ้าผู้ขายรับออเดอร์จะต้องทำการส่ง Notification ไปยังไปยังผู้ซื้อว่าฉันรับออเดอร์คุณแล้ว หรือผู้ขายปฏิเสธจะต้องทำการส่ง Notification ปฏิเสธกลับไปครับอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงส่วนที่เป็นรับออเดอร์ออกมาฉันทำการสั่งรับออเดอร์ กดตึงโป๊ะแบบนี้ครับ นะครับเมื่อทำการทดสอบบนตัวนะครับ Android เห็นไหมครับ มันจะทำการส่ง Notification ว่าร้านค้ารับออเดอร์แล้วไปยังผู้ซื้อเลย แบบนี้ครับ ลองใหม่นะครับ ทีนี้มันจะลองนะครับ ปิดแอป ให้ทำการแจ้งเตือนในขณะที่แอปยังปิดอยู่ครับ ดูนะครับฉันทำการลองลองส่งออเดอร์ไปใหม่ รับออเดอร์ครับ นี่คือทำการ change แล้วก็ทำการปัดรับออเดอร์ไป กดรับออเดอร์ครับ หรือปฏิเสธก็ได้นะครับ เราลองลองปฏิเสธดูครับ กดปฏิเสธดูนะครับจะมีแจ้งเตือนออกมาบอกว่าร้านค้าปฏิเสธออเดอร์แบบนี้นะครับ ผู้เรียนกับมาสเตอร์สามารถส่งหัวข้อที่ต้องการมาได้ครับ แล้วเราจะมาเรียนกันแบบตัวต่อตัวและตัวต่อทีมจะมีแค่คุณกับมาสเตอร์เท่านั้นเองเก้าโมงถึงสี่โมงเย็นครับออนไลน์คอร์สนะครับใครทำโปรเจกต์แบบไหนกลับไปต่อยอดได้เลยแบบนี้นะครับ นี่คือตัว Android ต่อไปครับทีนี้ นี่เราสินค้าที่จะทำการแจ้งเตือนในฐานะที่เป็น iOS บ้างไม่ได้ทำการทดสอบบน iOS บ้างเดี๋ยวดูนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ใหม่ นี่ครับ Apple ผู้ซื้อครับ อันนี้คือตัวเครื่องจาก Apple เป็นคนส่ง Notification มาไม่ได้ใช้เป็น iPhone หก เอส นะครับขึ้นมาแบบนี้ <coughs> นะครับดูนะครับเปิดมาก่อน กลับมาที่งานแล้วครับอ่ะฉันกลับมาที่นี่ครับ ฉันกลับที่ตัวนี้ใหม่ เลือกตัว Apple ผู้ซื้อนะครับ เลือก Change Status นะครับ เลือกปฏิเสธอะไรว่าไปแบบนี้ แบบนี้นะครับ มันจะทำการส่ง Notification ไปยังเครื่อง iPhone แบบนี้ นี่มาไม่ทันแป๊บนึงนะครับ โอเค ครับ ส่งหัวข้อที่ต้องการมาได้เลยครับทำแอปพลิเคชันที่เป็นเวิร์กช็อปของน้องๆที่ทำแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันซื้อขายออนไลน์ครับนะครับสำหรับใครที่อยากได้ source code ตัวนี้ก็ทักมาเตอร์มาได้นะครับ เดี๋ยวได้ทำการส่งตัว GitHub ให้ดูครับ ไม่ยากนะครับ กดรับออเดอร์ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันก็ขึ้น Notification นี่คือตัว iPhone นะครับ แบบนี้นะครับ ครับติดขัดอะไรทำไม่ได้ไงทักมาเตอร์มาได้ครับ จากผมมาเตอร์อื่นครับ คอร์สสอนออนไลน์กับเรื่องอื่นแบบนี้